หลักสูตรวบบว วิชชาลัยบรรดาบัณฑิตบุญนิยม หลักสูตรที่จะพัฒนาผู้ปฏิบัติธรรมในแนวทางชาวอโศก ให้มีความเป็นอริยะมากขึ้น ในการประเมินผลนั้นเป็นการตรวจสอบวัดอริยภูมิของตัวบุคคล ซึ่งในตรงนี้นี่เอง นักเรียนกลุ่มนี้จะได้เรียนรู้และเข้าใจตนเองมากน้อยสักเพียงใด หลักสูตรวิชชาลัยบรรดาบัณฑิตบุญนิยม มีหลักปรัชญาคล้ายกับโรงเรียนสัมมาสิกขาของชาวอโศก ที่มีปรัชญาว่า ศีลเด่นเป็นงานชาญวิชา แต่สำหรับวิชชาลัยบรรดาบัณฑิตบุญนิยม จะมีความเข้มข้นกว่า ในหลักปรัชญาจึงกลายเป็น ศีลเคร่ง เต็มงาน สืบสานวิชา
ทำยังไงถึงเอาเขียงมาไว้มันสำคัญยังไงเขียงมันอยู่ใน ตู้เก็บเครื่องมือเครื่องไม้อะไรวะเขียงก็เอาไปไว้ในครัวดิ ก็ทะเลาะกัน
กิจกรรมแรกในการเข้าร่วมหลักสูตรวิชชาลัยบรรดาบัณฑิตบุญนิยม คือการร่วมรับฟังการปฐมนิเทศ จากพ่อครูสมณโพธิรักษ์ และได้ตั้งสัตย์ปฏิญาณศีล5และศีล8โดยเนื้อหาธรรมในการเทศน์ครั้งนี้ หวังว่านักเรียนกลุ่มนี้จะเข้าใจในสาระอยู่บ้าง
BOONISM อุทิศ ละทิฏฐิ ละ ปฏิญาณ ในงานบรรดาบัณฑิตบุญนิยม ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าทั้งหลาย จะขอบำเพ็ญธรรม และจะเว้นขาดการยึด ภาวะอัตภาพทั้งปวง
สำหรับนักเรียนกลุ่มนี้แล้วถ้าจะพูดกันตามตรง โดยปกติพวกเขาแทบจะไม่เคยทำงานแยกจากกันเลยล่ะค่ะ ซึ่งในครั้งนี้ที่เข้าหลักสูตรววบเป็นสิ่งที่ผิดคาดสำหรับนักเรียนกลุ่มนี้มากเลยทีเดียว เพราะเขาคาดหวังที่จะได้ทำงานเดิมที่ตัวเองเคยได้รับมอบหมายมาเป็นประจำทุกปี แต่งานนี้เขากลับต้องมาอยู่กับกลุ่มเพื่อนกลุ่มใหม่ และก็ได้ทำงานใหม่ ซึ่งเขาจะได้ฝึกและก็ได้เรียนรู้ปรับจิตปรับใจอารมณ์ความรู้สึกกันอย่างไรกันบ้าง
ผมก็ยังไม่รู้ครับว่าผมไปไหน เดี๋ยวนั่งรอก่อนครับ
จะเป็นรถหกล้อนะคะ
พี่ว่าจริงคะ จากเหตุการณ์ที่แบบพี่ต้องมาทำงานคนเดียว แล้วพี่ไม่ได้ทำงานแบบจากที่เคยคิดจากงานที่เธอทำที่เคยทำมาตลอดเนี่ย พี่ รู้สึกไงมีความคาดหวัง กับเหตุการณ์
ก็ พี่นะครับตอนแรกก็หวังครับว่าก่อนมาที่นี่ครับครูก็บอกครับว่า ให้ทำงานเราก็มีงานหน้าที่ที่เราต้องทำอยู่ทุกปีครับ พี่ก็คาดหวังว่าพี่จะได้ทำงานสิ่งที่พี่ต้องทำ แต่พอ มาถึงณจุดนี้ครับเขาก็มาให้พี่ลงบบบอย่างเงี้ยครับ พี่ไม่ได้ทำงานที่พี่หวังก็ ถามว่ารู้สึก มันพี่รู้สึก ก็เซ็งนะครับว่าทำไมเราถึงไม่ได้ทำงานนั้นทั้งๆที่เราเคยทำมาก่อนทำมาหลายปี แต่พี่ก็คิดได้ครับว่า คนเราครับ มันก็ต้องหัดปรับจิตปรับใจครับเพราะคนเรามันทำได้ทุกงานครับ แล้วขึ้นว่างาน อยู่ที่เราจะปรับใจเข้ากับมันได้หรือเปล่าเพราะว่า สิ่งพวกนี้ครับมันเป็นการสอนให้เรา หัดปรับครับ ให้เราเข้ากับทุกสถานการณ์ได้ครับ เพราะความเป็นจริงของคนเรามันไม่ได้มีแค่ว่าเราหวังแล้วต้องเป็นตามที่เราหวัง
แล้วที่พี่ได้มาอยู่กลุ่มเนี้ยไม่ได้ทำงานกับเพื่อนเป็นยังไงบ้าง
ครับพี่ก็รู้สึก
มีแต่คนแก่เต็มเลยเนี่ย
เบื่อครับ มีแต่คนแก่ผู้สูงวัยครับก็ มันก็เบื่อนะครับเพราะว่าเรายังเป็นวัยรุ่นอยู่ครับ ในงานก็แบบ เฉยๆอย่างเงี้ยครับ แต่พี่ก็ ฝึกครับมันเป็นการฝึกอย่างหนึ่งครับเพราะว่าที่พี่คิดครับคือต่อให้มีคนแก่ไม่มีเพื่อนเราก็ตามครับแต่อย่างน้อยเราก็ได้มาช่วยพวกท่านครับ
กระทำไว้ในใจโดยแยบขาด จึงได้รู้ด้วยปัญญาว่า เมื่อชาติมี ชราและมรณะจึงมี รู้จักสังขารดี หรือมีประหาร ตาม
ถามว่ารู้เรื่องไหมก็รู้เรื่องนะครับ ก็ เพิ่งมาหัดอ่านวันนี้ครับ เพราะว่า พี่ได้ไปเข้ากลุ่มบวครับ ก็ ท่านสมณะได้ถามครับว่าพี่ได้อ่านหนังสือหรือเปล่า ตอนแรกก็ไม่คิดที่จะอ่านครับ ไม่คิดที่จะจับมันด้วย แต่พอเขามอบหมายให้พี่เป็นรองหัวหน้ากลุ่มครับ พี่ก็เลย ต้องอ่านครับ เพราะว่ามันจะได้เป็นความรู้เวลาคนในกลุ่มถามพี่ครับ พี่ก็ได้สามารถตอบเขาได้
แล้ว พี่เห็นผู้ใหญ่เขาอ่านกันแบบจริงจังบางคนอ่านจบสองสามรอบแล้วเนี่ยรู้สึกไงกับที่เราเพิ่งมา อ่านเองเนี่ย
ก็ที่รู้สึกครับก็คือแบบอย่างน้อยครับ คนเรามันก็น่าจะมีสักครั้งครับ ที่อ่านหนังสือแบบนี้ครับ
อืม
ดีกว่าไม่มีโอกาสให้อ่าน แต่เราไม่ได้แบบซีเรียสกับมันครับ สบายๆครับ จำได้ก็จำ อันไหนจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ
แล้วพี่เข้าใจมันขนาดไหน
ก็ถือว่าเข้าใจ เพิ่งเริ่มเข้าใจครับ เพราะว่าพี่ก็เพิ่งอ่านเหมือนกัน แต่ก็ต้องปรับความเข้าใจกับมันหน่อย เพราะว่ามันเป็นหนังสือเกี่ยวกับธรรมะ
นับเป็นก้าวแรกของการเข้าสู่หลักสูตรวบบบ ที่นักเรียนกลุ่มนี้ได้เข้าร่วม คือการได้เรียนรู้รู้จักสภาวะจิตใจของตัวเอง เช่นเหตุที่เกิดจากความคาดหวังในทิฏฐิเดิม แต่เมื่อไม่ได้ดังที่หวังก็ต้องฝึกเปลี่ยนทิฏฐิ และเปลี่ยนความคิดให้เป็นสัมมาทิฏฐิมากขึ้น เพื่อที่จะเตรียมพร้อมที่จะเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆ เจอกับสิ่งใหม่ๆ และเจอกับภาษาและพร้อมที่จะเรียนรู้ในวันพรุ่งนี้